สังเกตไม้ปิงปอง เลี้ยวไปทางขวามือครับผม หมุนรอบไปทางขวามือครับผม หมุนตัวกลับ โอเค ตอนนี้เรียบร้อยเครื่องครับผม ตอนนี้เขาเรียก taxiway นะครับผม วิ่ง taxiway ไม่ใช่รันเวย์ ถ้ารันเวย์ต้องขึ้นไปแล้วก็สามารถบินได้ครับผม ตอนนี้ taxiway เขาเรียก taxiway ครับผม taxiway ก่อน ครับผม มาแล้วครับผม มาแล้วครับ ผ่านไปแล้วครับผม